เอาครับไม่ติดต่อในเรื่องของการแสดงความอาลัยของประสบนิกรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์น้องปอย
ครับผม
ซึ่งครั้งนี้ทางจังหวัดสุรินทร์จัดงานใหญ่นะครับก็มีการถวายช้างนะครับสามร้อยเชือกเพื่อแสดงความอาลัยกัน
ครับ ครับ
ครับ ชาวสุรินทร์และโขงช้างกว่าสามร้อยเชือกครับร่วมถวายอาลัยแม่ของแผ่นดินเพื่อปณิธานว่าสีวสิสืบสานพระราชปณิธานเดินตามรอยแนวทางพระราชดำริสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติประชาชนและสร้างไทยด้วยความจงรักภักดีตลอดไปครับ โครงการโลกของช้างศูนย์คชศึกษาตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับนายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นประธานในพิธีถวายอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ชาวช้างสุรินทร์และโขลงช้างสุรินทร์เนี่ยกว่าสามร้อยเชือกนะครับเข้าร่วมถวายความอาลัยกันอย่างพร้อมเพรียงครับ
ครับผมในการจัดพิธีในเที่ยนี้เนาะครับจัดขึ้นโดยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยและก็ช้างไทยครับซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองและก็เป็นสัญลักษณ์ของชาติพระองค์ท่านก็ได้ให้ความห่วงใยและทรงมีพระราชสาวนีหลายเที่ยเนาะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์ช้างไทยและก็ไม้ป่าไม้ไทยเนาะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระองค์ก็ได้มีพระราชสวนีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันอนุรักษ์ป่าไม้และก็ช้างป่าทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวครับพร้อมส่งเสริมให้การจัดกิจกรรมดูแลช้างควบคู่กับการท่องเที่ยวเพื่อให้ช้างไทยอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยอย่างยั่งยืนครับ
ครับ
ในโอกาสนี้นะครับชาวจังหวัดสุรินทร์และก็ช้างจังหวัดสุรินทร์ทุกเชือกนะครับได้ร่วมกันถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดบ่ได้พร้อมปฏิญาณว่าสิสืบสานพระราชปณิธานเดินตามรอยพระราชบัญขออภัยครับเดินตามรอยแนวพระราชดำริสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติประชาชนและก็ช้างไทยให้มีความจงรักภักดีต่อไปครับ
อืม
นี่แหละครับปาดเนาะ
อ่อน สามร้อยกว่าเชือกเนาะก็มาแสดงความอาลัยคือกันกับคนความรู้สึกคือกัน
แม่นครับ แม่นครับผม